น่าจะพักกันก่อน
เฮียต้องมาทำกันก่อนเลย
โอเค
ใครมันเป็นคนคิดว่าไอ้เฮีย
เจ้าของร้าน
เราอะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくて。
เอาละครับพบกับติดอ่างท้าทดลองอีกเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาให้พี่ๆติดอ่างทดลองเป็นฝาแฝดกันหนึ่งวันอ่า
เขาเขาบอก
ฝาแฝดได้
ไหนก็ได้
ให้เป็นฝาแฝดอ่ะใช่ยืนตรงไหนก็ได้โอเคเอ้ย ทดลองมันเป็นฝาแฝดกันหนึ่งวัน เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเหมือนกันขนาดไหน โอเคเริ่มเลย มาถึงพิธีเป็นฝาแฝดกันได้เลยเชิญครับเข้าคู่ครับเดี๋ยวขอคู่พี่พี่วาพี่นิกก่อนอ่าชิดๆกันครับ
คำเดียวนะ
ชิดๆกันช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
ตรงไหนวะเหมือน
เอ้ยเหมือนเลยเหมือนเลยครับ
เอาอะไรมึงเอาอะไรเหมือนมึงเอาปากกามาวงดิ
อ่า
ใช่ไหม
อย่างแรกเลยมัดแขนก่อนไหม
เดี๋ยวช่วยช่วยช่วยจับจับจับมือกันแบบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่อีดิ้งมันเป็นโรคนะ
จับมือกันไว้ครับอ่า
บ้าเหรอจะเปิดอะไร
อ่ามัด
ไม่ถือว่ารัดแน่นขนาดนี้เหรอ
อ่ามัดไว้ครับมัดไว้ก่อน
อุ้ยที่เวลาลอกเก็บแน่เลยอ่ะ
อ่าโอเคช่วย
two thousand years later.
จะมีใครถึงหรือเปล่า
มึนหัวแล้วอ่ะ
ถ้าเกิดอีกหน่อยอีกหน่อยเดียวอีกหน่อยเดียวแหละกูจะหายใจไม่ออกแล้วแหละไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ช่วยช่วยก็เทปหน่อย
สกอตเทปครับ
ใช่ใช่
นี่ไง
เราหน้า
อ่าโอเคโอเค
น่าจะพักกันก่อน
ที่เรามาทำกันก่อน
โอเค
แต่งหน้าเหรอ
แต่งหน้าใช่
แล้วกูอะ
เหมือนกันแต่งให้เป็นฝาแฝดกันธงชาติญี่ปุ่นครับ
เรารู้หรือเปล่าธงชาติญี่ปุ่นเป็นไง
รู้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 
ไม่รู้ ไม่รู้จะรักกันนานขนาดไหน ใคร ใคร ใครจะลงหนักลงเบาให้ก่อน
ไม่มีไม่มีรักกันหรอก
อย่าลืมเนื้อแฝดด้วย
อ๋อของพี่วานลงสีขาวก่อน
ใช่ใช่ใช่
กลมๆแดงไว้ที่หลัง
ใช่
โอ้ยมึงว่าเราจะได้แต่งกันสองคนปะ
อ่าเดี๋ยวใช้คนละอัน
ญี่ปุ่นใช่ไหม
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นครับ
ใครมันเป็นคนคิดว่าไอ้เหี้ยใครมันเป็นคนคิดว่าไอ้เหี้ย
เจ้าของร้าน
เออเออแต่งหน้าเลยอ่ะ
เราอะ
เป็นแฝดกันอย่ารังเกียจกัน
กูนี่แต่งเหมือนแบบเนี้ย
แต่งสวย
ทีมชาติเลยแบบ
ซูมไปที่มือด้วยนะครับ
มีนมมีหนูเลย นี่เป็นไง อ่าแดงตรงกลางครับ อะไรแล้ว
นี่
เริ่มยิ้มแล้ว
กูใจคอไม่ดี
มันธงธงดูทรงก็น่าจะเป็นธงญี่ปุ่นคนละปีกันอ่ะสองคนอ่ะ ไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ของพี่วาสีขาวยังไม่มาเลย เต็มพื้นที่ไปแล้วอ่ะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくて
พี่พี่ผมอยากได้มุกนึงอะ
อะไรวะ
แบบที่ทางกันเสร็จแล้วพี่จูบปาก
พอแล้วนะกูว่าน่าจะเยอะแล้วล่ะไม่ถึงนะกูว่าน่าจะเยอะแล้วล่ะ
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ
โอเคครับโอเค
โอเคจะเป็นโลกกับตันอเมริกา
ใช่ใช่
มาเวลมาเวลแล้วเข้า
โลกกับตันเลย
ถ้าต่ออีกพักหนึ่งไม่ใช่มนุษย์แล้วตอนนี้
กูว่าน่าจะเยอะแล้วล่ะ
ถ้าตาสีน้ำเงินนี่เป็นโลก
แล้วสีนี้แน่นมาก
จริงเหรอเริ่มแสบหน้าแล้วนะรีบรีบใส่เขาดอก
อันนี้โอเคไหมครับโอเค
โอเคฮะ
ไม่ได้แต่
ต้องโอเคแหละถ้าต่ออีกพักหนึ่งนี่ไม่ไม่ใช่คนแล้ว
โอเคโอเค
ไปไหนแล้วไม่รู้นึกว่านึกว่าอีซีอีซีแดง
เออเหมือนสีแดง
มิชัยบัญชา
มิชัยบัญชา
โอเคโอเคถือว่าโอเคนะ
โอเคครับถือว่าเดี๋ยวว่าตัดสินกันว่า
โอเค
พอใจยัง
ใครจะเหมือนกัน
พอใจยัง
กูจะเป็นมนุษย์หรือเปล่าไม่รู้ตอนเนี้ย
พอใจยัง
พอใจแล้ว
ไม่ไม่มึงอะ
รับเวรกรรมแล้วกู
โอ้โหโอ้ย
กะเลือดไม่เดินเลยมั้งน่ะ
เฮ้ยใจเย็นจะหมดม้วนอยู่แล้ว
ไอ้นี่
พี่ดูเลือดดิพี่ดูเลือด
ไอ้นี่
คู่นี้
อุ้ยโดนนมอุ้ยโดนนม
ส่งมา รอรับรอรับรอรับ
แน่นอยู่เนี่ยทำไมอันนี้มันเหมือนแน่นกว่าคู่ตะกี้
เอาแบบอ่อน
เชียร์ไทยแลนด์
โยนใส่ตากูเลยสัตว์
สักพักแฝดต่ออีกแล้ว
มันจะไทยไหมวะเนี่ย
เดี๋ยวก็ไทยเองแหละ
ไทยมึงเชื่อกูไทย โอ้ยตา โอ้ยผมมึงยาวอ่ะ วันนี้ผมมันยาวอ่ะ
นี่เขาแต่งไปเขา
วันนี้ผมมันมันยี่ตา
เขาทะเลาะกันไป ปกติพี่แหวนใช้กี่นิ้วอะ
สองนิ้ว แต่ว่าถ้าน้องกว้างหน่อยก็สามนิ้ว
ถ้าเช้าผมบอกเลย
โอ้ยรีบดีกว่า
เช้าผมบอกเลยมีคนตั้งหน้าตั้งตารอล้างหน้าเสร็จแล้วด้วย
อุ้ยมาแล้ว
ข้างใน
มาแล้วไอ้เติ้ลมาแล้ว
ไว้ เฮ้ยผมเสร็จแล้ว
เสร็จแล้
เฮ้ยยังยัง
ว
ไอ้ขอตัวยังไม่ค่อยเรียบร้อยนะ
เออ
ธงชาติไทย <laughs> ดูสิงวงค้อน
เข้ามาเลย
เนี่ยแต่ถ้าถ้าไทย อะอะไรกันไม่กลัวแล้วจ้ะ
นี่
<laughs>
ผมว่าโอเคนะ
เป็นแฝดยังเป็นแฝดยัง
ผมว่าโอเคนะ
แต่นี่สีมันบ้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แล้วขา แล้วขาติดกันด้วย ยังไม่รู้ใครติดใครแล้ว
โอ้ย
แล้วคู่ไหนเหมือนกับการฝากเพื่อนๆทางบ้าน ตัดสินใจด้วย ยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมฝากไปกด sub ที่ช่อง YouTube ของพวกเราด้วย
โอ้ยมือแดงเลย
ใครทำกูไว้นะ มึงเจอ